สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 15 นาฬิกากับดิฉัน ดารารัตน์มหาตระกูลรังสีกันสักครู่นะคะ DSI ยืนยันคดีดำเนินหน้าตามปกติ แม้ศาลสั่งรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ กรณีฮั้วเลือกสว พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีรำผู้อำนวยการกองคดีคุ้มครองผู้บริโภคและโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษกล่าวถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนกำกับดูแล DSI จากกรณีฮั้วเลือกสมาชิกวุฒิสภายืนยันว่าการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินคดีของ DSI ซึ่งการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของรัฐมนตรีเกี่ยวข้องเฉพาะบทบาทในฐานะผู้กำกับดูแลและรองประธานคณะกรรมการคดีพิเศษซึ่งไม่ได้กระทบกระบวนการสืบสวนสอบสวนที่เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษข้อมูลพยานหลักฐานทั้งหมดยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการตามปกติ ส่วน DSI จำเป็นต้องลดบทบาทลงหรือไม่เนื่องจากมีข้อกล่าวหาว่าแทรกแซงการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งยืนยันว่า DSI ยังคงปฏิบัติงานตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเคร่งครัด พลเอกอุกฤษบุญตานนท์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทยร่วมเปิดการ ขออภัยค่ะร่วมเปิดการฝึกผสมแพนเตอร์โก 2025 ณ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินสัตหีบการฝึกมีกำลังพลจากทั้งสองชาติรวมกันเกือบ300 นายมุ่งพัฒนาขีดความสามารถและทักษะปฏิบัติการทางทหารร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางความมั่นคงโดยขณะนี้อยู่ในช่วงฝึกแลกเปลี่ยนก่อนเข้าสู่การฝึกปฏิบัติในสถานีต่างๆทั้งนี้รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวขอบคุณสหราชอาณาจักรสำหรับความร่วมมือหวังว่าการฝึกนี้จะยกระดับความร่วมมือทางทหารให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมารับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา 16 นาฬิกาสวัสดีค่ะ